สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ แสนสถานพี่แค่แสนชัยค่ะ
ผู้ใดนี่คือมาผู้ให้แท้
ฮะ
ผู้ใดคือมาผู้ให้แท้
นางเอก
ปาดผู้ใดนี่คือรอแต่แชมป์ตั้งหลายเซน
มาพ่ายเข็มขัดอีหยังอยู่นี่
ฮะ
มาพ่ายเข็มขัดอีหยังอยู่นี่
คนรอเนาะ แชมป์ก็ตั้งหลายเซนเบิ่งที่ล่ะ
ของข่อยก็ได้แชมป์หลายคือกันล่ะ
เจ้าเดิมพันกับข่อยบ่ว่าจะซกมือใด
เดิมพันแสนหา
กูอยากรู้ผู้ใดออกแบบป้ายให้ ข่อยอยากรู้ผู้ใดเป็นคนออกแบบป้าย
ลูกน้องเจ้า
มันเสียข่อยโซกับเจ้าดินี่ วี เอส เนี่ย
มองจังไหนก็คือจังสิตีมวยกัน
อ่าเดี๋ยวเจ้าฮ้อนเดี๋ยวเจ้าฮ้อนไป
โอ้ยไป เข้าร่มหน่อยหนูร้อนแล้ว
ไป อ่าเปิดแล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว
สาขาสิบค่ะ
สาขาที่ห้าสิบนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่นะครับเฮ้ยเบิ้งหน้าร้าน
หนาป้าย
อ่าดูป้ายครับมาถึงนี่ อ่าเดี๋ยวบอกก่อน อ่านี่นะครับมานี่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  มานี่ก่อน ถนน ถนนเส้นมิตรภาพนะครับ ระหว่างอ่าขาเมืองพลเด้อห้างนี้ไปเมืองพลนะครับ อ่าก่อนเข้าเมืองพลประมาณสิบกิโลนะครับ แนบป้ายข้างข้างไว้ให้ดีครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับแสนสถานก็ดอกเหมยนะครับสาขาที่ห้าสิบครับผม เป็นสาขาที่ห้าสิบครับ อ่า มาเต้นอย่างอยู่หนีเพราะพ่อเรามีคนเขาร้าน
เต้นเปิดร้านเต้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 น
เปิดได้วันนี้วันที่สี่นะครับผม อ่านี่คือ
บรรยากาศตอนนี้คือตอนบ่ายค่ะพี่น้อง
อันนี้คือ ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟนะครับผู้เฒ่าเสิร์ฟ อันนี้ผู้เฒ่าเสิร์ฟนะครับอ่า อันนี้ก็คือ คนเห็ดก๋วยเตี๋ยวแม่ยูนนะครับเฮ็ดให้แซ่บเด้ออย่าให้เสียชื่อเสียเสียงเด้อ นี่นะครับ
อร่อยชัวร์ค่ะ
เพื่อ
อร่อยชัวร์แม่ยุนบอก
อ่า
น้ำซุปของเราตื่นมาปรุงตั้งแต่ตีสองนะคะ
ไปเราตื่นตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งปุ่นนะ
เอาตีหนึ่งตื่น
เนี่ย
ตีสอง
เราละเมอ
ละเมอ
เออ นะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับแวะอุดหนุนแสนสถานกระดอกเหมยได้นะครับผม
ปรุงก่อนชิม
ร้านก๋วยเตี๋ยว แมน ฮะ
ปรุงก่อนชิม
ชิมก่อนปรุง
อ๋อ อ่านไม่ออกนะ
นะครับ คือมีนี่เด้บุฟเฟ่เด้ครับ บ่ว่าสิเป็นเลียดนะครับเลียดไก่
เป็นก้อนเลย
คอไก่
คอไก่
อ่าตักได้เต็มที่มุเจ้าอยากกินซ้ำใด เออเบิ้งเนื้อไก่นี่สด
เลือดไก่
เนื้อไก่สดสดนะครับท่านได้ขามา
มามุมผักน้ำ
เออผักผักก็มีครับนี่มุมเครื่องปรุงครับ
นี่มุมผัก
ร้านบ่ใหญ่หรอกครับเป็นร้านเล็กๆนะครับ
เป็นร้านเล็กและเป็นร้านครอบครัว
อืม อ่าเป็นร้านครอบครัวนะครับ
สะอาดสะอาดสะอาดค่ะ
สะอาดเฮ็ดสะอาดนะครับ อ่าผู้ใดอยากได้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นมามาเส้นหยังก็สั่งตามใจเอาจังซี่
รอเส้นเล็กนะคะแม่
เอาจังซี่โปรโมชั่นพิเศษภายในเดือนนี้
ภายในเดือนนี้
อ่าฉลองร้านเปิดไหม ใครที่มาจากช่อง YouTube แสนสถานอ่าฟรีน้ำโคกหนึ่งหนึ่งขวดน้ำโคกอยู่ใส่
อยู่ในอยู่ใน
โอ้
อ่าเดี๋ยวลงบินผมไว้เด้
เฉพาะเดือนนี้
ลงบินผมไว้ ลงลงบินผมไว้ อ่าใครมาจากช่อง YouTube แสนสถานนะครับอ่าเนี่ยน้ำต้มน้ำแดงน้ำหยังเนี่ยอ่า
ฟรีหนึ่งขวด
ฟรีหนึ่งขวดนะครับอ่าผู้ใดเดินทางผ่านไปผ่านมาเราบอกว่าติดตามมาจากช่อง
โอ้โห
YouTube แสนสถาน
ต้องบอกว่ามาจากช่อง
อ่า มาบอกเลยมาบอกกับคนขายอยู่นี่บอกว่ามาจากช่องแสนสถานอ่า
ฟรีไปเลยหนึ่งขวด
ให้น้ำขวดฟรี
ฟรีหนึ่งขวดนะบ่แม่นต่อหนึ่งท่านเด้ต่อคนที่มาแบบมาแบบครอบครัวผมกะหนึ่งขวด
หนึ่งโต๊ะ
เออหนึ่งโต๊ะต่อหนึ่งขวด
ปีปี
อีหยังขีตาตีเหมยเอาออกเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวกินเร็ว
ห้าขวบเลย
เออ
เอาเลยไหมคะ
นะครับบอกเลยนะครับว่า
เอาเลยค่ะ
ถ้ามาจากช่อง YouTube แสนสถานนะครับฟรีเลยเด้ออย่ายุ่นเด้อ
อ่า
ให้เพิ่นฟรีไปหนึ่งขวดต่อหนึ่งโต๊ะ
ให้เขาบอกด้วยนะ
อ่าให้ให้บอกกับยายยูนนะครับ หรือว่าบอกกับ คนแก่เสิร์ฟนะครับ ไม่ใช่เด็กนะครับ นี่นะครับอันนั้นกับแม่ผมเองนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ว่า
สวัสดีค่ะ
ไป
นี่
ยินดีต้อนรับ
แล้ว
ทุกๆคนนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ
สำเนียงการว่าไทยไม่ยากกว่าสมัครคัก
นี่ครับเครื่องปรุงอีหยังนะครับครบขาดเหลืออีหยังบอกแม่ค้าได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ
ผม
มาแล
อ่า ผมบ้อกรับรองปักรับประกันความอร่อยนี่เห็นบ่
ว ปีปี ว้าว
อยากได้เลือดอยากได้ตับอีกเจ้าตักเอาอีกเบิ้งไปตักเอาอีกคันอยากได้อีกเนี่ยคันว่าพ่อใจ นี่ตักเอาเลย
ตักเอาตัก
เออ
เท่าที่อิ่มเอาเลยค่ะ
เออ ตักเอาเลยอยากได้หลายตำเด็ตักเอาเอากับพี่อีกโคตรเอาอีก
แต่ว่าต้องกินให้เมิดเด้
เออ เขากับโคตรเอาอีกบ่พ่ออีกเขาฟรี
ข้าวก็ฟรี
นะครับ อ่าโปรโมชั่นนะครับเดือนนี้เดือนยังก่อน
มิถุนา
เดือนมิถุนายนนะครับอ่าในภายในเดือนมิถุนามาเลยบอกว่ามาจากช่อง YouTube แสนสถานฟรีน้ำโคกน้ำแดงน้ำอะไรก็ช่างหนึ่ง
มาบอกแม่ค้า
หนึ่งขวดต่อหนึ่งโต๊ะอ่าครับ
บอกแม่ค้านะคะ
อ่าบอกแม่ค้าได้ครับนี่แม่ค้า
ว่า ว่ามาจาก YouTube แสนสถาน
อ่าบอส อ่าบอสแซบบอหยังก็บอกแม่ค้าอ่าถ้าบอสแซบก็เอาถ้วยไหมมาปรุงไหม เอามาปรุงไหมเปลี่ยนถ้วย
ตั้งอยู่นี่ละกันนะ
เออสั่งอยู่นี่ละถ้าบอสแซบนะครับ
บ่ได้โทษว่าแม่ค้าเฮ็ดบ่แซ่บเลย
เจ้าบ่ได้ใส่หลายปานนั้นก็จะเอามาหลายเอามาสองสามต้นข้อมือ
เอาไว้ใส่เบิดแหม่
ว้าย
เอาเลยค่ะกินได้เท่าไหร่กินเลยค่ะ
นะครับ ว่าผู้ใดสิสั่งกลับบ้านสั่ง ไปกินอยู่บ้านก็ได้นะครับผม
อร่อยชัวร์
ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทาง ผ่านทางถนนเส้น มิตรภาพนะครับ ก่อนเข้าเมืองพลนะครับ ขาขึ้นไปขอนแก่นเด้อขาไปขอนแก่นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องขาไปขอนแก่นก่อนเข้าเมืองพลสิบกิโลนะครับเลี้ยวเห็นป้ายเลยปั๊มบางจากไดโนเสาร์เป่าแค้นมานะครับ ผมแวะเลยนะครับอ่าเลยปั๊มบางจากไดโนเสาร์เป่าแค้นมา ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ แวะมาอุดหนุนแสนสถานกระดอกเหมยได้นะครับ ผมอ่า
ตอนนี้เห็นน้ำตอนนี้ด้วยนั่น
นี่ครับ ความแซ่บความอร่อยนะครับกำลังล่อพ่อแม่พี่น้องยูทูบทุกคนนะครับ อ่านี่ครับ
แม่คะหนูขอน้ำเพิ่มหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าถ้าบอพ่อยังบอกแม่ค่าอ่า
น้ำ
อายายุ่นนะถ้าผู้ใดติดตามมาจากช่อง YouTube ผมก็บอกเพิ่นไปเลยว่า ถ้าเพิ่นบอกเจ้าว่าเออมาจากช่อง YouTube แสนสถาน
น้ำเปล่าน้ำน้ำ
น้ำขวดพี่เราลงบินผมไป
ครับ
ครับผมแล้วก็มาดีครับผม
อันนี้ก็ตำบักฮวงอายุข้างๆกัน
คุณโนตสวัสดีครับ อ่า อยู่ข้างๆกันกับร้าน
โฆษณาได้ไหม
พี่ชายผมเองนะครับ
ตำบักฮวงไก่ย่าง
เออตำตำแบบพุงไก่ย่างนะครับนี่ครับ
นี่พ่อค้าพ่อค้ารอไหนบ้างเนี่ย
อ่านี่พ่อค้าครับ อุดหนุนกันได้นะครับอยู่นี่มีดาพีตะนองกันหมดครับผมถนนเส้นนี้นะครับ
กูรอๆนี่แหละ เท่าไหร่ครับ
มาอุดหนุนกันได้ครับ
ถ้าโฆษณากินฟรี
โอเคนะครับผม
โฆษณากินฟรีด้วย
นั่นก็ร้าน ร้าน
จำมาเด้อ
ก่อนจะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีร้านส้มตำนะครับอ่า
โฆษณาให้กินฟรีมานะ
ผู้ใดบอกว่ามาจาก YouTube แสนสถานกินฟรีไก่ย่างหนึ่งโตครับ
ว้าย
ก็ฮะเอาเพื่อผลมาอีหลีเนาะเฮ็ดจังใดสั่นบัดนี้เว้าเหรียญเด้อครับ ผมเว้าเหรียญเด้อครับอ่าเฉพาะร้านนี้เท่านั้นนะครับฟรีน้ำหนึ่งขวดนะครับน้ำแดงน้ำโค้งน้ำอัดลมนะครับ ยินดีต้อนรับเลยครับ ผมโอเคครับผมผ่านไปผ่านมาก็ฝากติดตามร้านฝากมาชิมแวะมาอุดหนุนแสนสถานกระดอกเหมยได้นะครับ
เอามาเบิ่งตอนคอยกินก่อนเนี่ย
อ่ามาเบิ่งดอกเหมยกินก่อนเป็นตาแซ่บปานใด
กินให้แซ่บแซ่บเด้อดอกเหมย
ค่ะ
เดี๋ยวม้อยกินมันแต่แซ่บอยู่ดอก
กินให้อร่อยอร่อยนะจ๊ะ
ลงยูทูบ
หนูกินหยังกับเป็นตาแซ่บเบิด
โอ้คือมี
ส้มตำเจ้
ส้มตำกินอีกเนี่ย
signature คือหนูมักบักพริกหน่วย ปกติหนูสิกินบักพริกหน่วยกับกะปิ แต่ว่ามื้อนี้ของดไว้ซะก่อนเพราะว่าท้องบ่ดี
เอาข้าวผัดหมูให้ผมเนี่ยเอาผัดหมูเอาผัดหมูมาใส่ไข่เด้อเอาอันนี้ก็ได้เอาเอาข้าวผัดหมูนั่นแหละเพราะว่าแสนทานก็อยากปากครับตรงนี้เป็นโรคลิ้นซี่ดวงครับกินของแสลงบ่ได้ก็เลยบ่ทันได้ซิมไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาอยู่อยากน้ำอยู่เด้หมอหามเลยครับเพิ่งไปพามา
นี่ เป็นยังก่อ
ลิซี่ดวงโอ้ยอย่าเบาแห้งไรของเว้ยยังถามอยู่อ่ะนี่ไหมเป็นยังว่าเป็นลิซี่ดวงลิซี่ดวงอยู่
คนสิได้ยินเบิดนะหันเตี้ย
นะครับ
เอาคือปรุงนานแล้วแต่ข่อย
อ่านี่ครับเบิ้งดอกเหมยปรุงครับ บักทั่วก็มีได้ได้บักทั่วอยู่ไส
นี่ปักทั่วขัว
เออบักทั่วก็มียายยุ่นแคบหมูเด้อเอามา
จังหวะ
แคบหมูมาลง
แอนอยู่มันต้องแคบหมู
สั่งแคบหมูมาลงมาอ่าหมูอ่ะอย่าเอาหมูอ่าหมูเป็นเส้นเด้เอาหมูเป็นเส้นน้อยๆว่าเอาหมูใหญ่ๆอ่ะตอนใหญ่ๆน่ะ เออแคบหมูอย่าลืมเอามาลงนี่เบิ้งดอกเหมยกินไปก่อนครับผมกินน้ำบ่ได้
อยากนั่งมาซื้อ
อยากน้ำ ตาดคือเป็นตาแซ่บ กินจะค่ำเลยบ่นี่
บ่ได้
อยากเก็บแต่กินโลด
โอ้อยากเก็บไปกินรอด
อ๋อถอดแว่นตานะ
โอ้เมื่อยตายอันนี้เป็นนี่อันนี้ก็เป็นหลอกๆยุ่งสี่วันนี้วะ <laughs> เออนะครับ ถ้า ถ้าผู้ใดมาซบ เดี๋ยวมานี่ ถ้าผู้ใดมาซบช่วงแสนสถานยุลาน ผมเลี้ยงน้ำขวดฟรีเหมือนโตเลย
มาเลยจ้ามาเลยจ้าตอนนี้กำลังอยู่เลยจ้า
มาหาผมก็เลี้ยงหา ถ้าถ้ามาซบตอนที่ผมอยู่เด้ มาหาผมก็เลี้ยงหา น้ำ
โทรถามก่อนก็ได้
เฉพาะน้ำขวดนะครับอ่าช่วงที่ผมอยู่ร้าน
มามาลูกค้ามา
นะครับ
ตอนนี้แสนสถานร้าน
มาจังไดเนาะบ่ได้ไล่สดเด้นี่ <laughs>
เอา อะไรสด
อ้า อ้า
เอาท้ายเขาเอาเข่าปากเรามีกระไดตากล้องไหมหิวสันดีเดี๋ยวนี้อื่นน้ำลายเอียกเอียกอยู่
แซ่บ หนูมักกินเลือด
นะครับดูดอกเหมยกินไปก่อนเป็นยังไง ปรุงไหมบ่
แซ่บแล้ว
สุดยอดครับผม
บ่ปรุงก็แซ่บ
ผมบอกไว้เลย บ่มีประหยัดคำว่า บ่บ่ประหยัดเด้ครับ
บ่มีคำว่ากี่ที่เครื่อง
บ่มีคำว่าขี่ที่เคียงใส่เต็มพิกัด ใส่เต็มพิกัดครับ
เลือดกับคอกินได้เท่าไรตักเอาให้อิ่ม
อ่า บอกอย่ายุ่นอย่าประหยัดเครื่องเด้อใส่ให้เพิ่นเต็มที่
เต็มที่เลยจ้ะ กินได้เท่าไรตักเอาเลยจ้า
อืม เอาจังสี่น้ำ ผู้ใดบอกว่ามาจากช่อง YouTube แสนสถาน ชามแรกเท่าไหร่ ชามละเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าชามต่อไปเอาน้ำเพิ่นสี่สิบเด้อเราลงไว้ไม่กินน้ำผม อ่า
คือว่าเป็นตะกุดกินยากเลยเนาะ
มาจากช่อง YouTube แสนสถานโปรโมชั่นภายในเดือนนี้ น้ำขวด น้ำขวด แล้วก็ผู้ใดกินซ้ำแรกแล้วเบิ้ลซ้ำต่อไปชามต่อไปลดห้าบาทเหลืออยู่สี่สิบบาท อ่าชามที่สอง
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
อ่านะครับ แถบนี้ร้านพี่น้องผมมัดผู้ใดอยากกินร้านใดเชิญเลยครับผม เอาไป โอเคนะครับผม ก่อนอ่าผมจะบอก เส้นทางอีกครั้งนะครับพิกัดนะครับ ก่อนเข้าอำเภอพลนะครับ พ่อแม่พี่น้องมาจากโคราชแม่นบ่สิเดินทางไปบ้านไผ่ไปขอนแก่นไปสารคามไป อุดรธานีไปไสกันแล้วแต่น้องขอกน้องค่ายนะครับ ก่อนเข้า เมืองพล สิมุ่งหน้าไปขอนแก่นมุ่งหน้าไปเมืองพลสิบกิโลเมตรนะครับ มองทางซ้ายไว้นะครับมองทางซ้ายไว้เสียนป้ายดอกเหมยกับแสนสถานแวะเลยนะครับผมแล้วโปรโมชั่นพิเศษนะครับ มา ฟรีมาจากช่อง YouTube แต่ร้านฟรีน้ำหนึ่งขวดนะครับน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็ เบิ้ล ถ้วยที่สอง สี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผมภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับอ่าโอเคครับผมเบิ่งดอกเหมยกินอีกจังหน่อย ปาดกินเป็นตาแซ่บเถอะเหมย เจ้าคือผู้งามแท้ผู้งามกินหยังกะแซ่บ เจ้างามกะสู่แม่ข่อยบ่ได้ดอกแม่ข่อยงามกว่า
อืม แม่ยาก็ต้องงามกว่าลูกไผ่อยู่แล้วบ่
โอเคนะครับผมจังใดก็ฝากมาพ่อแม่พี่น้องมาแวะมาชิมมาอุดหนุนนะครับร้านแสนสถานก็ของดอกเหมยใดนะครับผมฝากติดตามแสนสถานกับดอกเหมยน้ำแน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับผมคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมฝากร้านน้ำแน่เด้อ